นวัตกรรมมันคืออะไรอ่ะ
นั่นสิ นวัตกรรมมันเป็นยังไงนะ
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันดูยากนะ
นวัตกรรมไม่ยากอย่างที่คิด ใครๆก็คิดได้ ขอเพียงแค่คุณเป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ แล้วในปีนี้นะคะ True ก็ได้จัดงาน True Innovation Award ปี 2010 ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับประชาชนทุกคนตลอดจนนิสิตนักศึกษา ได้เข้าร่วมประชันไอเดียความคิดใหม่ๆ ตลอดจนนวัตกรรมค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อนๆที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็ได้ส่งผลงาน Innovation มาแล้ว และเพื่อนๆและประชาชนทั่วไปนะคะ ที่มีไอเดียแรงๆ เจ๋งๆ นะคะ ก็สามารถส่งผลงานได้ที่ True Innovation Award ปี 2010 นี้ค่ะ
อย่าลืมนะคะ โอกาสไม่เคยรอใคร 30 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ
ที่
True Innovation Award 2010
True Innovation Award 2010 ค่ะ
2010 ค่ะ
ค่ะ
ฉันจะคอยไล่ตามความฝัน สู่โลกใบใหม่ไม่ไกลเกินฝัน แม้ว่าเลือกแตกต่างก็เป็นเพราะฉันเอง